เออ
ประเด็นต่อไปครับ เตะ เอ่อเริ่มกันยาหรือว่าเทียบเคียงกับลีกยุโรปนู่นแหละ เอ่อสิงหา กันยาเปิดลีก Thaileague ก็ไปจบเอา
อ่า
พฤษภา ลีกล่างก็น่าจะจบมกราอะไรแบบนี้
อ่า อ่า
คิดว่าไงครับกับการที่เปลี่ยนแบบนี้ไปตลอด
ผมเคยพูดตลอดว่า แม้ในในเฟซผมเคยพิมพ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ
ผมว่าเคยเตะพฤศจิกาตอนแชมเปี้ยนลีก
ครับ
ลมหนาวลงเนี่ยโอ้คนดูสนุกมากคือเย็นสบายบรรยากาศเหมือนลานเบียร์
อืม อืม
คนก็ออกมาใช้จ่ายเอามากันแต่ตอนปีนี้เราก็ไม่รู้นะว่าถ้าโควิดมันไม่ดีก็ไม่ควรออกมากันนะ
ครับ
เออเราก็ต้องคิดแต่ว่าถ้าถ้าบรรยากาศปกติเนี่ยพฤศจิกาธันวาเป็นเตะบอลสนุกมากอากาศเย็น ถึงแม้จะเตะสี่โมงบางเราไปบางสนามก็อากาศมันก็ไม่ทำร้ายนักบอลมากนักนักบอลก็โชว์ประสิทธิภาพได้เยอะนะคนก็ออกมา
อืม ครับ
เปิดเอ่อถ้าเตะหกโมงก็ยิ่งเย็นสบายพาครอบครัวมาคนเยอะขึ้นแน่นอน แล้วโดยเฉพาะแปดริ้วก็มีงานของพ่อเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ใช่ไหมสนามผมก็ติดอยู่ในงานแห่งพ่อเลยคนก็ดูเต็มไปหมดอันนี้ก็ก็ได้ประโยชน์แน่นอน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเรื่องสำคัญ keyword ในครั้งนี้โดยเฉพาะครั้งนี้ผมแนะนำไปหลายทีมได้แนะนำสมาคมไปแล้ว
ครับ
ก็คือ เดิมที่เราเตะไปสามเดือนแล้ว มกราคมพามีนาถูกไหม
ชาติก็มีให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
รวมไม่รวมกับ ธันวาที่เราเรียกซ้อมด้วยโดนเบี้ยเลี้ยงโดนอะไรกันไปแล้วเนี่ยจ่ายค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสมมติว่าทีมละห้าแสนเนี่ยก็ล่อไปเกือบสองล้านแล้วนะ
อืมครับ
ใช่ไหมอันนั้นคือ มันโดนเตะฟรีคิกไปแล้วฟรีๆไป เนี่ยโดยปีนี้โดยเฉพาะปีนี้ที่จะกลับมาเล่นเดือนเดือนกันยาเนี่ยนะ
ครับ
จะให้ยาวไปเหมือน ซีซั่นปกติทุกปีคือหมายความว่าเตะกันทีมแปดเดือน
อืม
แล้วก็ มีแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ผมคิดว่า ทีมล้มแน่นอน
อืม
เงินไม่พอทำ
พอมันลากยาว
ก็เลยวิงวอนวิงวอนไปที่สมาคมว่า
ครับ
ปีนี้ให้มันกระชับหน่อย
อืม
เพราะเดิมทีเนี่ยปีสามเนี่ยจบสิงหาเท่ากับเหลืออีกจ่ายไปนี้มีนาแล้วเหลืออีกห้าเดือนในการจ่ายเงินเดือนทั้งบอลนะ
ครับ
ไม่รวมกับรอบที่คุณได้ที่หนึ่งที่สองอันนั้นคือคุณได้แชมป์กับรองแชมป์เอาก็ต้องเสียตังค์แล้วว่าแม่งขึ้นทีสองนี่หว่าหรือถ้าคนได้ที่ได้อันดับสี่ก็ซวยไปถือว่าเราอาสาขึ้นมาบู๊กับเขาแล้วก็ไม่ว่ากัน
อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะเพิ่มจากเดือนสิงหาเป็นกันยาไปก็อีกเต็มเดือนก็ช่างมันไม่เป็นไรยอมเสียอยู่แล้ว แต่ถ้าครั้งนี้มาถ้าคุณเตะอีกทีเจ็ดเดือนแปดเดือน เงินที่ได้สปอนเซอร์มาช่วงสามเดือนแรกไปแล้วเนี่ยมันก็หมดไปแล้วมันไม่กล้าไปขอเขาแล้วนะแล้วก็
อืมอืม
แล้วก็ไปขอเขาแล้วเนี่ยเขาก็ตอนนี้ธุรกิจมันมันแย่หมดไม่มีใครก็ให้หรอกไปถึงก็ถีบกระเด็นออกมา
ครับ อืม
ใช่ไหม ก็พยายามวอนสมาคมเลยเรื่องสำคัญคือจัดโปรแกรมให้กระชับ
ครับ
คือถ้าเตะกันยาก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็จบ จบซีซั่นภายในมกราเพราะอะไรป่ะอย่าลืมนะเด
อืม อืม ครับ
คุณต้องกลับมาซ้อมก่อนกันยาอย่างนี้นะถ้าคุณซ้อมก่อนเดือนนึงเนี่ยเข้าคุณหกเดือนเลยนะ
อืม
อยู่ดีๆคุณจ่ายเงินเดือนเพิ่มมาหนึ่งเดือนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพิ่มมาอีกห้าหรือหกแสนเนี่ย
อืม
มันมันไม่ไม่สนุกนะ
ครับ อืมอืมเข้าใจอันนี้เข้าใจ
เออใครจะมาจ่ายให้ให้ผมบ้างอะ
ครับ
มาดิแต่มันไม่มีคนมาจ่ายให้นี่
ครับ
ไม่จ่ายแล้วไงทีมทีมเงินเดือนไม่ออกก็ชิบหายดิก็นักบอลก็ซวยดิ
อืม อืม
มันก็หรือไหนไม่จะออกนานยิ่งกว่านี้ก็ล้มใช่ไหม
ครับ
เออแต่ดิวไม่อยากเป็นอย่างนั้นเพราะแต่ดิวไม่เคยทำ